วันนี้นะครับผมจะพามาดูปลากัดนะครับ แล้วก็จะบรรยายธรรมนะครับ เกี่ยวกับสัตว์นะครับ อันนี้คือปลากัดที่ผมเพาะพันธุ์นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นี่ มันเหลือเพียงแค่ แปดตัว นะครับ ซึ่ง ตัวที่เหลือนี่มันก็ตายลงนะครับ เกิดจาก โรคนะครับ ที่เราไม่เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับ ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ช่วงแรกนี่ผู้ติดเชื้อนี่หนึ่งคนนะครับ และก็เมื่อ คนที่สองนี่ติดต่อนะครับ และตัวตัวแรกที่ ติดเชื้อนี่มันก็จะตายลงนะครับ จากนั้นก็จะ ค่อยๆลามนะครับ เป็นตัวที่สองนะครับ จะเริ่มตาย นะครับ ใครติดก่อนคนนั้นตายก่อนนะครับ และผู้ติดทีหลังก็จะเริ่มทยอยตายลงนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่นำปลาที่ติดเชื้อนี้ออก นะครับ มันก็จะลาม นะครับ ไม่หยุดนะครับ แล้วก็ น้ำก็ต้องถ่ายน้ำออกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ถ่ายน้ำออกนี่เชื้อไวรัสนี้ มันก็จะอยู่ในน้ำ นะครับ วิธีกำจัดคือ เปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับสำหรับปลานะครับ ส่วนมนุษย์นี่ ก็ต้องใช้ยา ฆ่าเชื้อไวรัสโควิดนะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่มี นะครับ ต้องให้ สาย การ ผลิตยา ฆ่าไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ ไปพ่นนะครับ ซึ่งผมก็รู้ดีนะครับว่าอะไรที่สามารถฆ่า เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้นั้นก็คือ ไฟกับหรือควันนะครับ ควันจากไฟ นะครับ เพราะไวรัสนี้มันจะตายลงนะครับเมื่อมันเจอควัน ควันจากไฟนะครับ เผาอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ พ่นควัน นะครับ ทั่วบ้านเมืองเลยนะครับ ไม่งั้นนี่ประชาชนก็จะเริ่มทยอยติดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเชื้อนี่มันสามารถกระจายได้นะครับทางอากาศ นะครับ ต้องพ่นควัน ไฟนะครับ ทั่วบ้านเมืองเลยนะครับ เป็นการกำจัดเชื้อไวรัสโควิด นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ